สวัสดีครับ ชาวลัคนาพฤษภสวัสดีปีใหม่ปี 69 ด้วยครับคำทำนายนี้เป็นคำทำนายไตรมาสแรกของเดือนมกรากุมภามีนาปี 69 ปีใหม่แล้วนะ ชาวพฤษภ เกริ่นนำก่อนว่าภาพรวมของชาวพฤษภเนี่ยเขาเรียกได้ว่า ปกติสุข นะครับ ใช้คำนี้ไม่มีอะไรหวือหวาตื่นเต้นนะ ชิวๆ ปกติสุขนะอ่ะเรามาดูภาพรวมของชาวพฤษภ ปี 69 กัน นะครับ มกราคมภาพรวมของชาวพฤษภปี 69 มกราคม ชิลครับชิลๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ ชีวิตราบรื่นนะครับหลายอย่างมีแนวโน้มเติบโตก้าวหน้าอะไรก็ตามที่ท่านติดขัดมานานเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลายนะครับอย่างที่บอกว่าปกติสุข นะครับ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ไป เที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศไปศึก บางคนเรียนจบ บางคนก็ไปเรียนต่อ บางคนก็ไปเวิร์กช็อปนะฮะไป upskill reskill คือ จะนอกจากที่เคยติดขัด จะคลี่คลายแล้วเนี่ยจะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าหรือว่าพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมประมาณนั้นนะ พอ เดือนกุมภาพันธ์ปี 69 เนี่ย มันจะไม่ชิลแล้วจะเป็นช่วงงานยุ่งงานเยอะนะครับ มีทั้งเรื่องงานนะครับไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวมีโปรเจกต์ใหม่มีการริเริ่มมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีโอกาสทั้งการเงินนะครับที่ได้จากงานด้วยนะครับ พอเดือนมีนาคมปี 69 ภาพรวมมีนาคมปี 69 จากสิ่งที่ท่านทุ่มเทเมื่อหลายเดือนก่อนเดือนนี้ท่านจะได้เห็นผลลัพธ์ได้เห็นความสำเร็จแต่ก็ต้องแลกมากับความเหนื่อยด้วยนะโอเค อ่ะ ต่อมาเรื่องงานในเดือนมกราคมปี 69 การงานมั่นคงดีนะครับมีโอกาสมีความก้าวหน้ามีการเติบโตเห็นไหม ก็คือมันราบรื่นนะมันไม่ค่อยมีอะไร ติดขัดหรืออะไรก็คลี่คลายพอมันคลี่คลายปุ๊บมันก็ดำเนินการของมันเรื่อยๆมีความก้าวหน้าความเติบโตนะครับพอเดือนกุมภาพันธ์ปี 69 การงานจะงานยุ่งงานเยอะนะงานยุ่งงานเยอะมีทั้งงานใหม่ที่ต้องริเริ่มงานเก่าที่ต้องเคลียร์ต้องสะสางนะครับจนไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวนะครับงานยุ่งนิดนึงนะพอเดือนมีนาคมปี 69 การงานยังไปได้ดีแต่มีเงื่อนไขการต่อรองกันมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเงินคือ ไอ้ในการทำงานเนี่ยพอมาถึงช่วงผลลัพธ์ออกแล้วเนี่ย พอเรื่องเงินเนี่ยจะมียึกยักกันบ้างนิดหน่อย โอเคนะมาเรื่องเงินปีมกราคมปี 69 จะมีโอกาสได้รายได้พิเศษ จากทางไกล หรือตกเบิกนะ พอเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม2เดือนเลยนะกุมภามีนา69การเงิน คล้ายกับเดือนก่อนแต่จะเน้นจากงานมากขึ้น ได้จากงานมากเป็นพิเศษแต่ก็มีการเจรจาต่อรองใช้ชั้นเชิงหรือมีเล่ห์เหลี่ยม ที่จะต้องระวังที่จะได้มาระวังอีกฝ่ายผิดคำพูด เอาไว้ด้วยนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละเนี่ยคือการเงินจะมีการยึกยักยึกยักนิดนึง พอถึงเวลางานเงินทำสำเร็จแล้วเนี่ยจ่ายช้า จ่ายไม่ครบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือขอผ่อนจ่ายอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ ต่อรองอะไรนิดๆหน่อยๆ นิดนึงนิดนึงนะเรื่องเงิน โอเคส่วนเรื่องความรักเนี่ยนะความรักเนี่ย ในเดือนมกรากุมภา2เดือนเลยนะมกรากุมภาปี69ความรักราบรื่นดีเห็นป่ะผมบอกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ คนมีคู่จะช่วยเหลือกันดีมีโมเมนต์อบอุ่นกับครอบครัว ส่วนคนโสดจะมีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจ จากการที่ช่วยเหลือเป็นคนที่เขาเคยรู้จักกันมานานคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนนะครับ ส่วนมีนาคมปี69คนมีคู่ส่วนใหญ่ จะช่วยเหลือกันทำงานทำกิจการที่ต้องร่วมกันเยอะหน่อยนะทำเป็นเรื่องงานซะเยอะหรือมีกิจกรรมร่วมกันซะเยอะนะครับส่วนคนโสดจะมีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจจากการทำงานโอเคเรามาดูไพ่กันไพ่ท่านค่อนข้างน่าสนใจนะ ไพ่ของท่านได้ วมนานะครับพราหมณ์เตี้ย นะครับ ไพ่ใบนี้เป็นพราหมณ์เตี้ยที่ฉลาดนะครับแล้วก็มีทรงฤทธิ์ด้วยนะครับ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่ายังไงไพ่ใบนี้เขาจะบอกว่าท่านจะโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับอย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่แห่งความเจริญก้าวหน้านะครับคือเป็นช่วงที่เรียนจบนะเรียนต่อ ถ้าไปเที่ยวทางไกลหรือต่างประเทศก็คือไปหาประสบการณ์ upskill reskill ไปสัมมนา ไปเข้าเวิร์กช็อป นะครับเป็นช่วงพัฒนาตัวเองนะครับ ทั้งด้าน skill หรือแม้ทั้งด้านจิตวิญญาณนะครับบางคนก็อาจจะไปปฏิบัติธรรมด้วยก็ได้นะครับ การเจริญเติบโตแปลว่าความสุขความเจริญนะครับ การงานจะเป็นแบบนี้เลยในช่วง3เดือนแต่ทีนี้พอมาเรื่องเงินเนี่ยด้วยความเป็นพราหมณ์อะครับเป็นพราหมณ์ มันไม่ใช่แบบกษัตริย์หรือเศรษฐีหรืออาชีพอื่นเนี่ยเป็นพราหมณ์เนี่ย คือไม่ค่อยมีรายจ่ายเป็นคนสมถะแต่ปัญหาก็คือไม่ค่อยมีเงินก้อนใหญ่การเงินถ้าเจรจาต่อรองจะได้ช้าเหมือนดาวเลย ไพ่ใบนี้ก็เป็นแบบเดียวกันคือถ้าเรื่องเงินมักจะล่าช้านะครับจะมีปัญหาเรื่องล่าช้า แต่ก็ไม่ได้เสียไม่ได้มีรายจ่ายหรือเสียเงินก้อนโตนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องเงินแต่เงินจะมีแต่ว่า เงินก็จะแบบล่าช้าหน่อยเท่านั้นเองนะไม่ได้มีรายจ่าย ไม่ได้มีโอกาสได้เงินก้อนโตแต่ก็ไม่ได้มีเสียเงินไม่ได้ก็มีไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเสียเงินเหมือนกัน โอเคได้มายากได้มาช้าหน่อยส่วนเรื่องความรักนะครับถ้าเป็นคนมีคู่เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจหน่อยนะครับเพราะว่า สถานการณ์เป็นเรื่องของมีภาระ มีเรื่องงานเรื่องจุกจิกอะไรเข้ามาคนมีคู่นะภาระมันเยอะนะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยได้หวานนะครับไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่เนาะต่างคนต่างทำหน้าที่เนาะส่วนคนโสดก็จะเหมือนดวงดาวพูดเลยนะครับ ก็จะมีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจเป็นคนแบบ ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนเก่าๆที่ห่างหายกันมานานนะแล้วก็ กลับมาปิ๊งปังกันหรือน่าสนใจ เป็นคนที่สถานะอื่นกันมาก่อน แต่พอกลับมาเจอกันใหม่เนี่ยกลายเป็นว่าไอสถานะเก่าเนี่ยอาจจะพัฒนาเป็นคนรักในวันหน้าก็ได้นะแต่ไพ่ใบนี้ก็แล้วแต่ว่ามันพัฒนาไปได้ไหมนะแต่ไพ่ใบนี้ สิ่งสำคัญที่มันพูดมาเนี่ยมันไม่มีอะไรหวือหวา คือมันปกติสุขนั่นแหละแต่มันเด่นเรื่องความสุขความเจริญการพัฒนาตัวเองการเติบโตก้าวหน้า เรียนจบเรียนต่อไปหาความรู้ไปหาประสบการณ์ไกลๆไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศ เป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ ถือเป็นไพ่ที่ดีนะครับ โชคดีครับ ชาวลัคนาพฤษภนะ พยายามพัฒนาตัวเองเติบโตให้ตัวเองเก่งๆไว้ ใครสอบแล้วก็ไพ่ใบนี้มีโอกาสได้เรียนต่อนะไปใครสอบต่อไว้อะไรนะโชคดีนะ